น่าทานดีกว่าเนอะ ไม่ต้องทานแล้วเรา
ให้เห็นหมดนะครับ ขออนุญาต1 2 3
อาชีวะตั้งชาตินะ
3
ท่านคะขอกล้องนี้ค่ะกล้องอาชีวะค่ะ
ใส่ข่าวข้อมูลน้ำท่วมใส่ไปมากๆใช่ไหมแล้วมันใช้ถ่านไงไม่ต้องไปชาร์จแบตที่ไหนก็ซื้อถ่านหน่อยนึง ตอนนี้เขาบังอะไรอยู่เขาบังอะไรอยู่ เตียงอ่ะ ตอนนี้เราจะอยู่ในบ้านคุณป่ะเนี่ย อะไรทุกคนเอาหัวใจมาฝาก เมื่อกี้ก็เราไปดูเรื่องโครงการบริหารการน้ำเพิ่ม อะไรทำได้เดี๋ยวทำให้หมดอ่ะ นะ
แม่ขอบคุณนะครับ
ได้ เจ็ด หัวใจ ได้ไหม จับไปให้ด้วยนะ โอเคไหม ทุกคนต้องแข็งแรง แล้วแต่ก่อนท่วมป่ะไม่เคยก่อนท่วมไหม มาท่วมทุกปีแล้วเพราะมันที่มัน แต่เราเตรียมการไปพร้อมเลยว่าอะไรของส่งเลยนะ ก็ เมื่อกี้ก็บอกแล้วฝนมันจะมา แก่แล้ว ช่วยกันปรองดองให้ได้ แม่ว่าไง อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย เท่าไหร่นะ60 กว่า เอาไว้60พอแล้ว
ลุงตู่คะหนูเตรียมนี่ไว้แต่เช้าเลย อันนี้หนูรัก
หมอมันเลิกเลย ไปนะหลังใจ ครับผมลง
โอ้ดีใจจังเลยท่านนายกมาเยี่ยม
บ้านนี้มี บางวิชามันก็เป็นสามารถจำนะเวลาเป็นหมอเป็นแพทย์อะไรก็ว่าไป หรือไม่ก็เป็นพวกวิทยาศาสตร์สายน้ำพวกนี้เขาต้องการอะไรต้องการ แรงงานที่มีฝีมือเข้าใจป่ะ ว่าอะไรที่เป็นสาขาที่มัน เป็นอาชีพได้ดีก็ไปตรงโน้นเข้าใจป่ะ ใช่ไหมม.6หมดใช่ไหมเนี่ย ขอให้ผ่านกวดวิชาทุกคนแล้วก็สอบได้ทุกคน ขอบคุณอาจารย์ ครับ นี่รับตีบัตรไทยมาด้วยเนี่ยเตรียมงานไปรับแกทำจิตใจดีด้วย รักสามัคคีกันลูก โชคดีลูก เดี๋ยวมา
เดี๋ยวแม่ขยับเข้าหากันเลยนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
น้องเปิดกล้องมา
ทางนี้เหรอ
ถ่ายให้ แล้วแชร์หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องไหว้อะไร รักกันไว้เถิดสามัคคีกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปแชร์กันนะครับ
ทุกอย่างต้องไปด้วย
ลงแน่นอนครับ มาคือกันเลยครับนะครับเนาะ
บ้านอยู่ไหนเนาะ บ้านอยู่ไหนวะ ตาเดียวอยู่ไหนตาเดียวอ่ะ
ตรงนี้ข้างในที่ว่า เสียชีวิตหนึ่งศพเมื่อ
เขาเป็นอะไรเป็นอะไร
ไอ้รถน้ำมาพัดแรง45
โอ้น่าสงสารเสียใจ
53 ปี
นะ
53ใช่ไหม53ปี
ซึ้งเลยนะต้องระวังเนาะหน้าตาดีหน้าตาใจดี
จุดนี้จะเป็นจุดต่ำสุดอีกหนึ่งจุดครับท่านครับที่เดือดร้อนมากที่สุด
ครับ ตอนนี้ยังค้างอยู่ใช่ไหม
อีกครับและยังเชื่อม
แต่เดี๋ยว
ค้างอยู่ครับ
ข่าวทางอุตุนิยมบอกเราจะไปลดลงนะครับผมติดตามข่าวสารด้วยแล้วกันเราจะได้มีวันเวลาในการที่จะทำความสะอาดไม่งั้นมันทำไปแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องทำใหม่อีกรอบใช่ไหม นั้นผู้ว่าอะไรก็ต้องมาดูเรื่อง Big Cleaning Day อ่ะใช่ไหม อันหนึ่งเขาทำของเขาไปแต่มันต้องมีวัน Big Cleaning Day ของทั้งพื้นที่ทั้งหมู่บ้านทั้งอำเภอรวมพลังกันทำนะ
ขออนุญาตมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะผู้ว่านะ Big Cleaning Day นะ
ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
วันนี้ต่างคนต่างทำไปก่อน
นายกสู้ๆนะครับ
สู้ๆประชาชนสู้ๆ
ครับผม
ประชาชนสู้ๆนายกก็สู้สู้สู้ ต้องเบิ้ล3,000เขา สวัสดีจ้า เป็นอะไรเนี่ย ความดัน
เบาหวานความดันและส
เอาแล้วความดันเป็น ที่มันเครียดมากๆไทรอยด์ขึ้นมาแล้วคุณพ่อหลังมือลงไม่ต้องไหว้ผมไม่ต้องไหว้ เป็นไรป่ะ มีโรคเป็นตัวฮะ87อันนี้ได้แถมมาหลายโรคเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวถึงหมอแล้ว สบายใจขึ้นใช่ไหม เราเป็นห่วงผู้ที่ติดเตียงอยู่ทางบ้าน เพราะนั้นบรรดาคนรู้จักกันต้องไปตามเช็คไอ้เพื่อนเราหายไปไหนวะ บางทีเขาไม่ได้ออกมาไง นี่ก็ เดี๋ยวมันดีขึ้นเองเชื่อผมดิ ทำกรรมดีไว้กันเยอะๆว่าไงคนสวยโอ้โหไหว้สวยด้วยเนาะ
สวยเลย
ไหนคุณแม่อยู่ไหน
คุณแม่อยู่ไหน
นี่คุณยายใช่ไหม
อันนี้เป็นพื้นที่ของตำบล
นั่นดิ เขาขยายได้แค่ไม่เกินนี้แค่ตรงนี้มันต้องมีคันตลิ่งเอาดิ
ถ้าบายพาสน้ำและน้ำจะไหลสะดวกครับ
ที่โครงการมาที่